เธอคือเทวดาเทวดา
ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อีเปิ้ล ทำไมต้องทำเสียงดัดจริตด้วย
นี่ทำไมไปว่าคุณพลอยใสเขาอย่างนั้นล่ะคะ มิวเห็นว่าธรรมดานางเอกเขาก็ทำเสียงกันอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ จะตอบได้หรือยังอะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ไหวจริงๆหยุดเฟกได้แล้ว พวกแก รวมหัวกันแกล้งคุณมิวใช่ไหม
พลอยใส คุณทำแบบนั้นจริงๆเหรอครับ
ผมไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่าคุณพูดแบบนั้นคุณพลอยใส
โอ้ยนี่เบื่อจริงเลยอะค่ะทำตัวเป็นพระเอกละครหลังข่าวไปได้ทำไมถึงไม่ตามมาตั้งแต่ต้นล่ะคะเดี๋ยวก็เข้าใจกันผิดกันอีกหรอก
นี่ เข้าใจไม่ผิดหรอกอย่าตายแล้วเนี่ยเธอเนี่ยก็ไม่ต่างจากนางมายารัศมีที่อิจฉาได้ประสุขหรอกอะโหน่าเบื่อจริงเชียว
ยังกับหญิงเล็กอิจฉาพจมานไม่มีผิดเลย
ใช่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 เหมือนปลาบุญจินอิจฉาจันเจ้า
พี่คะหนูว่าพี่เงียบดีกว่าค่ะ ไม่จริงนะคะ ไม่ใช่อะค่ะ ไม่จริง
แกมันนางอิจฉา นางอิจฉา
ย้ำทำไม
ไม่จริงนะคะ ไม่นะ ไม่อะค่ะ พี่พลอยใส สะบัดบอก
ดีจริงๆเลยทะเลาะกันแบบเนี้ย
แต่นี่พลอยใสนะ
โอ้นั่นแหละดีจริงๆเลยชอบทะเลาะกันแบบเนี้ย
พี่มะ ที่บ้านมีปัญหาหรือไงเนี่ยนี่ขนาดคนที่นายชอบเขาเดือดร้อนนายยังมีความสุขอยู่ได้ฮะ
ชอบที่บ้านมีปัญหาชอบมีความสุข มีปัญหา
สาธุ อยากรู้ไหม บ้านพีมะมีปัญหาจริงหรือเปล่า พี่มีวิธี
คำก็เฟก คำก็ขี้ฉา พลอยใสไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะหน่อย
พลอยใสของพี่นะออกจะเป็นนางเอกที่แสนดีแสนดีพี่นี่โอ๊ย
โอ๊ยพี่สำรวมฉันว่าเลิกกอดเขาเถอะนะ
ทุกคนครับ คือ <laughs> จริงๆผมเองก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนพาคุณมิ้วเข้ามานะครับ แต่ว่าผมก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าคุณมิ้วเนี่ยเขาชอบ
ปล่อยเหยื่อ
ใช่ครับคือบางทีนะครับก็ชอบปั่นหัวผู้ชายเล่นทีละหลายๆคนด้วย
โรคจิต
โอ้ครับฮะใช่ครับแล้วก็บางทีนะครับอยู่กับผู้หญิงก็สร้างปัญหาให้กับผู้หญิงด้วยนะครับฮะ
ฆ่ามันจะฆ่ามันจะฆ่า
เยอะไป
เดี๋ยว นี่ ฉันไม่ได้หน้าตาดีอย่างเดียวนะ ฉันยังดูออกด้วยว่านายเนี่ยคิดจะยั่วยุอคติของพลอยใสเด็กฉันใช่ไหม แต่ขอโทษนะ ไม่สำเร็จหรอก เพราะพลอยใสเนี่ยเป็นคนมีเหตุผล
ไม่มีอะไร แค่อยากจะระบายออกอะ เห็นคนทะเลาะกันแล้วมันเครียด
มีเหตุผล <laughs> คนเราอ่ะมันมีความอิจฉากันในใจทุกคนแหละ
แต่ว่าพลอยใสเนี่ยพูดดีๆก็รู้เรื่อง คือ ถ้านายไม่เชื่อเนี่ยพิสูจน์ก็ได้
ยังไง
คุณพลอยใสคะ คือมิวอยากจะปรึกษาเรื่องป้ายปีใหม่หน่อยนะคะ ว่าจะทาสีอะไรดีคะ
อุ้ยพลอยใสเขาไม่กล้าบังอาจไปสอนคุณแล้วค่ะ
อุ้ยแต่ว่าคอนเซปต์อันเนี้ยคุณพลอยใสเป็นคนคิดนี่คะ
อ๋อ นี่จะบอกว่าความคิดของพี่พลอยใสห่วยเหรอคะ
อุ้ยไม่ใช่ค่ะ คือมิวอะชอบคอนเซปต์รักสามัคคีของพลอยใสมากเลยนะคะ เยี่ยมมากค่ะ
เฟก อุ้ยหงุดหงิดขวางทางเหล็กเจ๊เหล็กเจ๊
โอ๊ย เป็นไรหรือเปล่าคะ
ว้ายพลอยใสเหยียบป้าย
โอ๊ยเปล่านะ ไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบเลยไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบไม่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 
พลอยใสขี้ฉา
ฉันไม่ได้อิจฉานะ ไม่ได้อิจฉา ไม่ได้อิจฉาไม่ได้อิจฉา
พลอยใสขี้ฉา
ได้ อยากจะยัดเยียดให้เป็นนางอิจฉามากใช่ไหม
คดีพลิก
เขาเลิกไปแล้ว สนุกมากไหมเนี่ย นี่พีมะที่บ้านเนี่ยนอกจากจะเป็นมารแล้วเป็นตลกด้วยเหรอ
อ้าวก็เราบอกท่านแล้วว่ามนุษย์เนี่ยนอกจากมีอคติแล้วก็ยังมีความอิจฉาอยู่ในใจด้วยเห็นไหม
เออ พีมะ ปีใหม่เนี่ย ไม่คิดจะหยุดทำงานบ้างเหรอ
โอ้จะหยุดทำไม ลองคิดดูสิท่าน พอปีใหม่ปุ๊บนองเลือดปั๊บ โอ้ยสนุกแล้วสนุกมากเลยลองคิดดูสิ
แล้วไม่คิดจะกลับไปฉลองปีใหม่กับครอบครัวที่บ้านเหรอ
ฉลองปีใหม่เหรอ โอ้ย เราอะฉลองทุกปีอยู่แล้ว ที่บ้านเขาอะฉลองกันสนุกจะตาย บ้านเขาอะฉลองด้วยน้ำนะ แต่เป็นน้ำจากกระทะทองแดง มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า คอทองแดงไง
ไม่เชื่อ ต้องพิสูจน์
เฮ้ย เรา
เขาเรียกสุธารสจากสวรรค์ เขาเรียกสุธารสจากสวรรค์พูดเล่าไม่ได้เดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์
แต่อะไรก็เอามาเถอะนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 พี่มะเดี๋ยวพี่มะ โอ้ โห คอทองแดงจริงๆด้วยอะครับไม่เป็นไรเลยอะ
โอเคมากละตัวดีมากมายสักนิดนะ สักนิดก็ดีนะพ่อหนุ่มลองดูสิ
พี่มะ
นะรูปหล่อนะ
พวงนี่เห็นกระลูกกระตาเต็มเต็มพลอยสายจิกหัวน้องมิวแล้วตบเต็มฉาดหัวปากยังแดงอยู่เลย
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่แค่ตบอย่างเดียวนะตบแต่ก็ไปล้างน้ำแล้วก็แช่แป๊บแล้วก็ตบใหม่ด้วย
ที่ชะมาเซลอนถึงขั้นตบล้างน้ำกันเลยเหรอ ไอ้พวกมันคงไม่ทำอย่างนั้นมั้ง
ใครพูดถึงฉันอยู่ไม่ทราบ
ไอ้เปิ้ลมาก็ดีละดีละมารีบจัดงานแต่งกันเถอะ
ปีใหม่
นั่นแหละพอเสร็จปีใหม่แล้วก็แจกการ์ดแต่งงานพร้อมกันเลยดีไหมจ๊ะคุณมิ้วจ๋าส่งสคริปต์ส่งสคริปต์
คุณพลอยใสคะพอดีสคริปต์ที่คุณพลอยใส เอามาให้มิวอะค่ะมิวลองแก้ไขดูเล็กๆน้อยๆคุณพลอยใสลองดูได้ไหมคะ
ไม่รู้เด็ก
แต่ มิวอยากให้คุณพลอยใสเป็นคนพูดเปิดงานนะคะลองดูสิคะ
ไม่ทำเองอะ
คุณพลอยใสฟังมิ้วหน่อยได้ไหมคะ
พี่สำรวมสำลี ได้ยินเสียงอะไรปะ
สงสัยจะเป็นเสียงนกเสียงกาแถวนี้ละมั้งพี่
ไอ้ยาเสียงกาหรือไปว่าสำรวมเป็นกาตายซากทำไมวะเนี่ย
เขาไม่ได้ว่าฉันโกตันเนี่ยเขาว่าคนอื่นคนที่อวบอวบอึมอึมชื่อขึ้นต้นด้วยมอต่างหาก
โอ้เฮ้ยขึ้นต้นด้วยมอมัมมึงเต็มเต็มเลยเหรอไอ้มอด
เฮ้ย บ้าไงฉันชื่อจอร์ด
พอแล้ว ถึงกับของขึ้น ไอ้เปิ้ล ทำไม ให้ความร่วมมือคุณมิ้วหน่อยไม่ได้หรือไง ก็แค่แสดงความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆนะมิ้วนะ
แสดงความคิดเห็นเหรอ ได้
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาเธอคือเทวดาเทวดา